เริ่มแล้วเนอะ งานส้มโอ เริ่มแล้ว หลังจากที่น้ำท่วมหยุดไปวันหนึ่ง งานเริ่มแล้วนะครับ เชิญชวนพี่น้องเข้ามาเที่ยวงานส้มโอเวียงแก่น ของดีอำเภอเวียงแก่นนะครับ งานเริ่มแล้ว แผนกนี้คือของกินนะครับ ของกินของเล่น
ไว้ข้างหลังเลย เขาจะเก็บตรงนี้ละ
ปิงโกนะครับนี่ สไลเดอร์ เตรียมพร้อมละ พายุฝนไม่มาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ที่หน้าการอำเภอละ มีของเล่นเยอะแยะ นี่นะครับ เวทีที่ลำไยไหทองคำกับไอซิวจะมาร้องเพลง อยู่ตรงนี้นะครับ เวทีตอนนี้เขาลานกว้างมากครับนี่ เขาล้อมไว้หมดแล้วครับ รอเก็บตังค์อย่างเดียวละตอนนี้ นี่หน้าเวทีครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าเวที ส่วนด้านข้างนี่มันเป็นของดีของแต่ละเทศบาลนะครับ ซุ้มใครซุ้มมัน ซุ้มตรงสีม่วงๆ ก็เทศบาลม่วงยาย วนให้ทั่วนะครับนี่ กลางคืนข้างบนก็จะไฟสีขาวๆ ไฟหลอดแสงสีเสียง ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วครับ หลังจากน้ำท่วมมาหยุดไปวันหนึ่ง สะอาดสะอ้านนะครับ งานเทศบาล งานไอ้ของดี ส้มโอของดีเวียงแก่น ไฟข้างบนต้นไม้ไฟแสงสีแต่งตกแต่งหมดแล้วนะครับ สวยงามมาก เริ่มแล้วนะครับ ส้มโอของดีเวียงแก่น ลานส้มโอจริงๆ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เขาขายส้มโออยู่แถวๆ นี้นะครับ ยังไม่ได้มาติดตั้งกันเลยนะครับ มาได้นะครับ เชิญชวนเพื่อนพี่น้องมาได้ งานเริ่มแล้วครับ
ป๋าไข่ ไข่หมึก กระทอยเจ้า กิ๋นข้าวได้เน่อ
ไปจะซื้อ
ป๋าไข่ ไข่ทุกตั๋วเลยจ้า
มาได้นะครับ งานเริ่มแล้ว เริ่มพรุ่งนี้ แต่วันนี้เขาตั้งกันหมดแล้วนะครับ ชุดยีนนะครับตรงนี้ นี่ชุดกีฬา ชอบทีมไหนก็สั่งได้นะครับ งานจริงๆ นี่มันเริ่มพรุ่งนี้นะครับ แต่ของเนี่ยเขากางแต่วันที่น้ำท่วมแล้ว เชิญชวนพ่อแม่น้องมาได้นะครับ ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยกันมาแล้ว แต่ที่ไม่เห็นมาเพราะเขายังทำความสะอาดกันอยู่นะครับ หลังจากน้ำท่วมหนัก เวียงแก่นน้ำท่วมในรอบ 60 ปี ท่วมหนักมากๆ แล้วโซนนี้ก็ยังไม่ตั้งนะครับ ถ้าวันงานจริงๆ แถวนี้เต็มไปหมดแล้ว ไม่มีที่ว่างเลยนะครับ ที่จอดรถก็แทบไม่มี แต่มีที่บริการให้จอดรถอยู่นะครับ เชิญชวนพี่น้องทุกคนมาเที่ยวงานส้มโอของดีเวียงแก่นได้นะครับ เวียงแก่นเชียงรายครับ